อยู่ดีๆก็หายอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับไฟล์เอกสารงบการเงินของ ไอทีวี ที่ยื่นให้กับทางกลต.อยู่ดีๆก็หายคุณผู้ชมครับเนี่ยคุณผู้ชมนะตอนนี้ขึ้นเป็นมันอาจจะตัวหนังสือกลับด้านหน่อยนะครับมันจะเป็นลิงก์ไฟล์นะครับให้กดเข้าไปตอนนี้ error ซะแล้วกดเข้าไปไม่ได้แล้วครับเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังถูกตั้งคำถามบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจับโป๊ะเลยนะมันเป็นการวางแผนกันหรือเปล่าเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพ ไอทีวี มาเพื่อส่งผลต่อไปถึงพิธาที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับหลังจากที่สื่อนำเสนอออกมาหลังจากที่มีการเปิดเผยไฟล์เอกสารงบการเงินของ ไอทีวี ที่ยื่นให้กลต.ล่าสุดตอนนี้เนี่ยอย่างเพจดราม่าแอดดิกเขาบอกว่าตอนนี้เข้าลิงก์ไม่ได้แล้วนะครับนะผมก็กดเข้าไปว่าจะดูสักหน่อยนะฮะพอกดเข้าไปก็เป็นอย่างเงี้ย นะเนี่ย error เนี่ย error เนี่ย error แล้วก็บอกว่าเกิดข้อผิดพลาดในการประมวลผลหน้าเว็บที่ท่านเรียก เกิดข้อผิดพลาด error แล้วก็ทนายความชื่อดังนะฮะก็คือทนายรัชพลนี่ก็ออกมาบอกว่างานนี้ต้องกระทุ้งกันหนักๆหน่อยนะครับทนายรัชพลอย่าลืมนะฮะไปแจ้งความดำเนินคดีก่อนหน้านี้แล้วว่ามีขบวนการปลอมแปลงเอกสารการประชุมผู้ถือหุ้นเท็จหรือเปล่าเพราะในคลิปเนี่ยบอกว่าไอทีวียังไม่ได้ทำสื่อนะเพราะมีคดีอยู่นะหยุดไปนานละนะแต่ในเอกสารบอกว่ายังทำสื่ออยู่ยังเป็นสื่ออยู่ สวนทางกันเห็นไหมฮะสวนทางกันเป็นเอกสารเท็จหรือเปล่าทนายรัชพลก็กระทุ้งก็ไปแจ้งจับเอาไว้ละจนล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยว่าตลอดเป็น10 ปีนะครับ ไอทีวี ไม่มีรายได้เลยแล้วพบว่า ไอทีวี ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเราไม่เคยเห็นสื่อ ไอทีวี จะทำเรตติ้งอะไรทั้งนั้นนะแต่ปรากฏว่าหลังการประชุมได้ไม่กี่วันนะก็มีการมาว่าจ้างนะให้ ไอทีวี ว่าจ้างมาซื้อโฆษณานะครับ หารายได้เข้า ไอทีวี หารายได้ทันทีเพื่อที่พยายามจะต่อจิ๊กซอว์กระบวนการต่างๆนะครับ ให้สู้ว่า ไอทีวี เป็นสื่อจริงๆทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ก็เลยมองว่ามันเป็นการทำอย่างเป็นขบวนการพอหลังจากข่าวออกไปเมื่อคืนข่าวใหญ่นะครับคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยงบการเงินของ ไอทีวี ล่าสุดเป็นยังไงจริงเหรอเป็น10 ปีไม่มีรายได้แต่เพิ่งมามีรายได้เมื่อมีกี่วันหลังการประชุมมานี้ทำไม่ถึงขนาดนั้นเชียวหรือปรากฏว่าอยู่ดีๆก็หายนะครับไฟล์หายไปแล้วครับนะหายไปแล้วครับเกิดข้อ error เกิดข้อผิดพลาดกดเข้าไปดูก็ไม่ได้แล้วครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สุดยอดมากๆนั่นก็คือกุนเชียงปลาสลิดของขึ้นชื่อสุดยอดจากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทน้ำหนัก500 กรัมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมรับประทานแล้วอร่อยมากคุณผู้ชมใช้คำนี้เลยนะฮะสดใหม่อร่อยมากเป็นกุนเชียงปลาสลิดนะครับชุดละ 169 บาทน้ำหนัก500 กรัมนะครับ1ชุดก็จะมีอยู่นี่แหละฮะ5ชิ้นเห็นไหมฮะตามเส้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความนะครับ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon Normal ยุคล Easy New Easy New ออนไลน์ได้หมดเลยนะครับหรือคุณผู้ชมจะกดเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างเห็นไหมฮะไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook YouTube หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยเพียบเลยนะเป็นจุดยืนของผมยุคลวิเศษสังแล้วก็ทีมข่าวนะครับเป็นปากเป็นเสียงชาวบ้านเอาของดีชุมชนมานำเสนอนะครับผมหาเฟ้นของที่ดีที่สุดที่อร่อยที่สุดอันนี้เป็นปลาสลิดนะฮะกุนเชียงปลาสลิดหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับชุดละแค่เพียง169 บาทน้ำหนัก500 กรัมอร่อยมากเพราะว่าเราทำสดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับรับมา สั่งซื้อกับคุณผู้ชมนะครับทุกอย่างจะต้องบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ของใหม่ตลอดเวลาเอาอย่างนี้ละกันนะครับท่านจะเอาไปยำเอาไปอบเอาไปทอดเอาไปต้มได้หมดเลยนะครับนะโอ้โหของดีดูดีน่าทานมากคุณผู้ชมครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับชุดละแค่เพียง169 บาทกุนเชียงปลาสลิดนะครับคุณผู้ชมครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีปลาสลิดนะปลาสลิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะครับเป็นปลาสลิดเน้นๆเลยนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเดียวกันนะครับเป็นของขึ้นชื่อของพื้นที่เลยนะครับที่เอามาขายกับคุณผู้ชมชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมเนี่ยสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือไม่ก็ inbox นะครับหรือไม่ก็ด้านล่างครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่169 บาทนะครับราคาเท่ากับกุนเชียงปลาสลิดเลยนะครับราคาเท่ากันเป๊ะๆถ้าเป็นปลาสลิดเนื้อเน้นๆที่ทอดให้แล้วเนี่ยนะครับจะแพ็คละ4ตัวนะครับตัวกำลังทานนะครับประมาณ3นิ้วนิดๆนะประมาณ3นิ้วนิดๆผมชอบรับประทานแบบนี้ก็เลยพยายามเฟ้นหาของสดของใหม่จากชุมชนที่สุพรรณบุรีเนี่ยเอามานำเสนอเอามาช่วยเหลือชุมชนด้วยนะรายได้ก็กระจายสู่ท้องถิ่นเห็นไหมฮะมีทั้งกุนเชียงปลาสลิดแล้วก็มีทั้งปลาสลิดทอดชุดละแค่เพียง169 บาทเท่ากันเลยนะครับหากคุณผู้ชมสนใจทั้ง2ผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาพร้อมกันและเดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งไปให้พร้อมกันในคราวเดียวนะครับเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมครับผมยังมีหมูแผ่นนะหมูแผ่นอันนี้จากชุมชน ในจังหวัดนครปฐมนะครับ นครปฐมที่นครชัยศรีขึ้นชื่อมากเป็นหมูแผ่นที่ผมไปตามหาและผมเจอแล้วก็เป็นของชาวบ้านฝีมือดีนะครับพัฒนาสินค้าในชุมชนพอทานกันไปแล้วโอ้โหสุดยอดนะครับก็เลยเป็นที่มาที่นำมาขายต่อนะครับเพื่อเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนผมก็มีรายได้นะครับเป็นปากเป็นเสียงเป็นนักข่าวดูแลทีมข่าวดูแลพนักงาน1ชุดนะครับหมูแผ่นเนี่ยแค่99 บาท1ชุด99 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็พิมพ์สนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความเห็นไหมฮะไล่มาตั้งแต่หมูแผ่น 99 นะครับกุนเชียงปลาสลิด 169 แล้วก็ปลาสลิดทอด 4 ตัวเนื้อเนื้อเน้นๆทุกอย่างสดใหม่เสมออีก 169 ทั้ง 3 สินค้านี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อมาได้พร้อมกันเลยนะครับทีมงานก็จะรีบจัดส่งเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านอย่างรวดเร็วย้ำนะครับว่าของเหล่านี้เป็นของชุมชนคุณภาพที่ผมคัดสรรไม่แพ้ชาติใดในโลกอะใช้คำว่าแบบนี้แล้วกันไม่แพ้ชาติใดในโลกผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีได้สนับสนุนชุมชนช่วยเหลือชาวบ้านตามอุดมการณ์ของทีมข่าว EasyYukhon ของผมยุคลที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดและที่สำคัญรายได้จำนวนหนึ่งก็เข้ามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวที่คุณผู้ชมเห็นผมมีทีมข่าวไปนู่นตัดต่อคลิปทำงานอะไรข่าวนำเสนอกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็ได้รายได้ในส่วนนี้แหละครับที่เข้ามาช่วยจุนเจือแล้วก็ทำให้องค์กรของเราเนี่ยนะครับยืนหยัดอยู่ได้นะโดยที่ไม่ต้องไปหารายได้ในทางที่มันจะทำให้อุดมการณ์เราเสียนะเช่นไปขอสปอนเซอร์เราก็ไม่ต้องทำเช่นจะไป เอารายได้เหมือนกับที่บางคนเขาทำในทางที่ไม่ดีอ่ะนั้นเราไม่มีทางทำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของชุมชนเหล่านี้เป็นของที่ดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนและขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ช่วยกันอุดหนุนและก็สนับสนุนมาโดยตลอดครับ